ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมสภาพอากาศ บริเวณทั่วๆไปนะครับที่ผมได้ภาพมานะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ สิบสอง กันยายนนะครับบนท้องฟ้าที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ก็มีแสงแดดแล้วก็มีเมฆ บางส่วนนะครับที่อยู่บนท้องฟ้า ช่วงนี้ที่ผม รวบรวม สภาพอากาศนะครับเป็นเวลาช่วงที่ ประมาณ บ่าย สองโมงครึ่งนะครับ ส่วนบริเวณถัดไปนะครับที่อยู่ในจังหวัดอุดรธานีนะครับ อาจจะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆที่อยู่ด้านบนนั้น ปกคลุมอยู่นะครับเล็กน้อยนะครับบางๆมองเห็นท้องฟ้านะครับ อาจจะเห็นว่ามี ลม แรงอยู่นะครับดูจากการเคลื่อนไหวของ ต้นไม้นะครับ นะครับมีเมฆอยู่ชั้นบนนะครับเล็กน้อยไม่มีเมฆกลุ่มเมฆฝนหรือว่า ฝนตกนะครับอยู่ในบริเวณ ของอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็บริเวณต่อไปเป็นบริเวณที่ อันนี้อยู่ในอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ มีเมฆเล็กน้อยนะครับเสร็จแล้วก็ ท้องฟ้ามีแสงแดดนะครับ อยู่ในบริเวณ ในเขตของจังหวัดสกลนครนะครับอำเภอสว่างแดนดิน ถนนก็โล่งนะครับ เป็นบรรยากาศที่สดใสอีกวันหนึ่งนะครับที่อยู่ ตรงบริเวณนี้นะครับครับในส่วนที่เป็น สภาพอากาศนะครับที่อยู่บนท้องฟ้าของนครราชสีมานะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นท้องฟ้าเห็น ท้องฟ้าสีครามนะครับแล้วก็จะมีเมฆอยู่ชั้นบนนะครับ นี่ครับบรรยากาศจะมีลมแรง นิดนึงนะครับ นี่ท้องฟ้า สีสันสดใสเลยนะครับ เราจะไปดูสภาพอากาศที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็จะมีเมฆอยู่ชั้นบนนะครับที่ปกคลุมอยู่ ตอนนี้ก็มีแดดส่องลงมานะครับ ก็จะมีเป็นเมฆ กลุ่มทางด้านขวามืออยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้มีฝนตกนะครับ สภาพอากาศ ที่อยู่ บริเวณรอบๆของสนามบิน จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ครับเราจะไปทาง จังหวัดตากนะครับ จังหวัดตากก็จะมีเมฆชั้นบนปกคลุมอยู่นะครับ แต่ไม่มีเมฆฝน ตอนนี้ ก็มีแสงแดด ส่องลงมาอยู่นะครับนี่ครับสภาพอากาศที่อยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ ส่วนสภาพอากาศที่อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ แถวแถวปทุมธานีนะครับก็จะเห็นท้องฟ้า ก็มีเมฆอยู่บนท้องฟ้านะครับแต่ว่า ก็จะมีแสงแดดจ้าอยู่เหมือนกันนะครับที่อยู่ส่วนแถวทาง ด้านตะวันออก ของทางภาคอีสานนะครับตอนนี้ เมฆฝนได้เคลื่อนเข้ามา แถวทางทางทิศตะวันออกนะครับเป็นกลุ่มเมฆใหญ่เลยนะครับตอนนี้ก็ฝนได้ตกลงมา อย่างหนักเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศของฝนที่ตกลงมานะครับ กลุ่มเมฆที่ไหลเข้ามาเคลื่อนตัวมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เนื่องจาก อิทธิพลของพายุ โซนร้อนของโกเซนนะครับที่ได้อ่อนกำลังลงมาเป็นดีเปรสชันนะครับที่เข้าที่ประเทศเวียดนามนะครับ พร้อมกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ เป็นมรสุมกำลังแรงที่พัดผ่าน แถวทางภาค ตะวันออกเฉียงเหนือนี้นะครับ นี่ครับกลุ่มเมฆ ที่อยู่ แถวแถวทางด้านอีสานนะครับที่ได้ รับผลกระทบของ พายุในวันนี้นะครับ ที่ เข้ามา ทางภาคอีสานนะครับที่ได้รับผลกระทบ จากพายุดีเปรสชันโกนเซนนะครับ ที่ไหลเข้ามาในวันนี้นะครับ ในช่วง บ่ายๆนะครับครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม สภาพอากาศอากาศในวันนี้นะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ